และผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่จอใหญ่เริ่มเทิมเป็นจอศูนย์เดิมนะคะ มีบลูทูธเชื่อมต่อให้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ หนึ่งตำแหน่ง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ปรับได้ซ้ายขวาเลยนะ แอร์แบบแยกอิสระได้เลยนะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เป็นรถที่คัดคุณภาพมาให้อีกคันพร้อม Sunroof นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับคันนี้เลยนะคะ Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Safety Premium หรือ Premium Safety ก็ได้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย เพื่อนๆเอาไปได้ที่ เจ็ดเก้าเก้า ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ Cruise Control นะคะ ระบบการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ระยะกระชั้นชิดก็จะมีแจ้งเตือนให้ด้วย มี อี วี Mode นะคะ Drive Mode นะคะ การลื่นไถลมีมาให้ครบ เอาเป็นว่าคันนี้ได้ไปคุ้มๆมากๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของ คอมเมนต์ด้านล่าง นี่มีกระจกตัดเลนออโต้ให้ด้วยนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แบบออโต้มาให้ด้วยทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ